สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมครับ กับผมปาล์ม3บาท5บาท ในช่วงของ Blues Today ครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในทุกวันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือจะเป็น Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานก็ได้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปติดตามข่าวในวันนี้ครับ เหมือนเดิมครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี อย่างทางด้านของเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ แล้วก็พบกับทางสิงห์อูเมะเลมอนโซดาหรือว่าบ๊วยเลมอนโซดานะครับเฉดใหม่ของความสดชื่นที่แตกต่างได้แล้ววันนี้นะครับ ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับ แล้วก็ขอบคุณ Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ แรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง 6.99 แสนบาท ตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่า พร้อมขับฟรีถึง 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ ใครสนใจก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะฮะสำหรับใครที่อยากจะไปชมเกมลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันติดขอบสนามครับ ตอนนี้ราคาพิเศษเพียง 139,000 บาทเท่านั้นฮะ สนใจก็โทรสอบถามได้ครับที่ 065 158 5165 นะครับ ก็โอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าราคานี้เราจะปิดรับในวันที่ 15 นี้ เพราะฉะนั้นใครที่เรียกว่าสนใจก็ต้องรีบด่วนเลยนะครับ อ่ะไปว่ากันถึงข่าวที่น่าสนใจมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็มีการยืนยันว่าเดวิดคูดครับ จะทำหน้าที่ตัดสินเกม Premier League ระหว่างเชลซีกับบอร์นมัธโดยในห้อง VAR จะเป็นทางด้านของแอนดี้แบดลีย์นะครับ ก็อย่าลืมนะว่าเดี๋ยวเชลซีจะมีโปรแกรมเจอกับบอร์นมัธในสุดสัปดาห์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็นะผู้ตัดสินจะเป็นเดวิดคูดนะครับ ขณะที่เดียเลติกครับรายงานว่าเบนชิเวลเนี่ยเป็นที่ต้องการในตำแหน่งปีกซ้ายของเชลซี เพราะเขาสามารถไว้วางใจได้ในการเคลื่อนไหวอย่างถูกต้องในเวลาที่เหมาะสมทั้งเมื่อมีบอลและไม่มีบอลนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเบนชิเวลถึงถูกจับเล่นเป็นปีกซ้ายนะฮะ ขณะที่เลียมทูมี่ครับบอกว่าเชลซีเนี่ยชื่นชอบในตัวของอามาโดโบรยาและยังคงเชื่อมั่นในศักยภาพของโบรยานะครับ แต่ก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทำประตูอย่างสม่ำเสมอในฟุตบอลอาชีพระดับสูงนะครับ ขณะเดียวกันฮะมีรายงานบอกว่ามีข่าวลือเงียบๆมาว่าเอียนแมสเทนและมาร์คุคุเรยาเนี่ยจะถูกตัดออกจากรายชื่อของทีมในเกมนัดต่อๆไปนะครับก็ฟังหูไว้หูก่อนแล้วกันนะฮะถ้าตัด2คนนี้ออกเนี่ยทีมก็จะไม่เหลือแบ็กซ้ายเลยนะฮะ ขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้ครับเอนโซ เฟอร์นันเดสยิงประตูได้ในเกมที่ทีมชาติอาร์เจนตินาเอาชนะโบลิเวียไป3-0นะครับ นอกจากนี้ยังมีบทสัมภาษณ์ของโคพาเมอร์ครับ เปิดใจยาวๆถึงการย้ายมาอยู่กับเชลซีนะครับเมื่อวานนี้ก็ทำประตูได้ด้วยนะกับทีมชาติอังกฤษชุด U21 นะครับ เขาบอกว่าที่ผมพูดไม่ได้ หมายความว่าผมกลัวการแย่งตำแหน่งที่แมนซิตี้เพราะผมไม่เคยได้แย่งตำแหน่งผมวนเวียนอยู่กับทีมชุดใหญ่มาหลายปีและอยากที่จะได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นในตำแหน่งของผมและเพื่อสร้าง Impact ให้กับทีมมากขึ้น การย้ายทีมถือเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญครับตอนที่ผมเดินทางออกจากสนามซ้อมในวันพฤหัสบดีผมรู้ว่าวันรุ่งขึ้นผมจะไปลอนดอน ผมรู้ถึงเรื่องทั้งหมดตอนนั่งในรถแล้วครับกำลังขับรถออกไปผมคิดว่านายอยู่ที่นี่มา15ปีแล้วนะ ผมไม่รู้ถึงความแตกต่างครับผมไม่เคยย้ายทีมแบบยืมตัวผมไม่เคยย้ายออกจากเมืองแมนเชสเตอร์ผมเคยเดินทางออกจากเมืองแมนเชสเตอร์แค่ตอนไปพักร้อนหรือตอนไปเล่นเกมเยือนการย้ายทีมจริงๆเนี่ยมันก็เลยรู้สึกแปลกๆนะครับแต่ผมปล่อยให้เวลาเสียเปล่าไม่ได้ผมต้องทำให้ได้ เชลซีอธิบายโปรเจกต์ให้ผมฟังครับและผมก็ชื่นชอบมันผมรู้สึกว่าผมสร้าง Impact ได้ ผมเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้แค่ 2-3 วัน ผมลงซ้อมวันศุกร์และวันเสาร์ก็ได้ลงสนามเลยผมเลยยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงครับผมจะได้ทราบมากขึ้น กว่าการอยู่ที่นี่รู้สึกยังไง ผมว่าผมจะได้กลับไปหาคนในอะคาเดมี่ของแมนซิตี้ในอีกไม่ช้านะครับสตาฟยังทำงานที่เดิมพวกเขาอยู่กับผมมาตั้งแต่6 ขวบ การได้เจอพวกเขาเป็นเรื่องที่ดีครับแล้วพวกเราได้เจอกับซิตี้ที่เดอะบริดจ์รวมถึงที่เอติฮัดผมก็จะได้บอกลาและกล่าวขอบคุณอย่างเหมาะสมนะครับ ขณะเดียวกันโคพาเมอร์ก็ออกมาพูดถึงการเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ครับเขาบอกว่าผมชอบเล่นตำแหน่งนั้นนะครับมันมีความรับผิดชอบเพิ่มยิ่งขึ้นและผมต้องขัดเกลาฝีเท้าในหลายๆด้านให้ดีขึ้นเพื่อที่จะก้าวสู่ระดับถัดไป ผมไม่ได้คิดถึงเรื่องค่าตัวเลยครับแค่อยากจะสนุกกับฟุตบอลนะครับ ขณะที่เลียมทูมี่ก็บอกว่าโคพาเมอร์เนี่ยถือเป็นนักเตะหมายเลข10และแม้กระทั่งตัวเลือกหมายเลข8เช่นเดียวกับปีกที่สามารถเล่นริมเส้นด้านใดด้านหนึ่งได้ถ้าจำเป็นนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะเมื่อวานนี้จอห์นเทอร์รี่ครับก็ออกมาชี้แจง สวนข่าวเรื่องการเก็บเงินนะฮะเมื่อวานที่เราพูดถึงเรื่องการเก็บเงินทัวร์หรือว่ากินข้าวอะไรนี่นะฮะโดยเขาบอกว่ารายได้ทั้งหมดจากการทัวร์ของเขาเนี่ยจะมอบให้กับมูลนิธิการกุศลของเขานะครับและเขาไม่ต้องการเผยแพร่ข้อเท็จจริงที่ว่าทั้งหมด เป็นไปเพื่อการกุศลจนถึงตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไป ตีค่าแกผิดนะฮะแกทำเพื่อการกุศลนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะมีรายงานบอกว่ามีภาพหลุดชุดแข่งที่3ของเชลซีสำหรับฤดูกาลนี้และชุดซ้อมรวมถึงชุดอื่นๆที่พร้อมจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับสปอนเซอร์ก็ยังไม่มานะฮะเงียบกริบเลยนะฮะตอนนี้นะครับ นอกจากนี้ครับมีรายงานบอกว่าโปเชติโน่เนี่ยขัดขวางการย้ายทีมครับของเลสลี่อูโกชุกวูครับเนื่องจากพอชเนี่ยกระตือรือร้นที่จะจับตาดูการพัฒนาของนักเตะรายนี้นะครับก็เชื่อว่าจะมีโอกาสลงเล่นนะสำหรับทางอูโกชุกวูนะคือบอลถ้วยเนี่ยได้เห็นเขาเล่นแน่ๆครับอูโกชุกวูเนี่ยนะครับ ขณะที่นิซ่าคินเซล่ารายงานบอกว่าชาโลบาเนี่ยถูกพิจารณาเป็นนักเตะในตำแหน่งกองหลังที่เกินความต้องการของสโมสรและเขาอาจถูกแยกออกจากทีมชุดใหญ่โดยทีมไม่การันตีว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวหลักเมื่อเขากลับมาจากอาการบาดเจ็บนะครับ ขณะที่ทางแมตต์ลอเนี่ยรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยตอบตกลงข้อเสนอราคาที่ยื่นใหม่จำนวน25ล้านปอนด์ซึ่งอาจจะเพิ่มเป็น30ล้านปอนด์ในตลาดวันสุดท้ายสำหรับดิวชาโลบาจากฟอเรสต์ อย่างไรก็ตามครับทางชาโลบาไม่ต้องการย้ายไปร่วมทีมและไม่มีการเจรจาเกี่ยวกับการลงเล่นของเขาเกิดขึ้นนับตั้งแต่นั้นมาเลยนะครับพูดง่ายว่าเชลซีพยายามผลักดันให้ชาโลบาย้ายออกไปครับแต่ว่าวันสุดท้ายดิวก็ไม่เกิด ซึ่ง Evening Standard ก็รายงานครับเชลซีพลาดการขายชาโลบาทิ้งออกจากทีมในตลาดซัมเมอร์และตอนนี้นักเตะจะไม่มีบทบาทใดๆครับในทีมชุดใหญ่แม้จะใกล้หายจากอาการบาดเจ็บแล้วนะครับโอ้เรื่องนี้ก็ถือว่าน่าเห็นใจนะฮะพยายามจะถูกผลักไสให้ออกจากทีมนะฮะและสุดท้ายไม่ได้ย้ายพอไม่ได้ย้ายเนี่ยก็ไม่น่าจะมีบทบาทให้กับทีมต่อนะฮะ ขณะเดียวกันครับเลียมชูมี่ก็บอกว่าเชลซีจะชัดเจนมาโดยตลอดครับว่าต้องการขายชาโลบาในซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามไม่มีการยืนยันว่านักเตะจะถูกเรียกว่าดองยาวจนถึงเดือนมกราคมนะครับ ซึ่งทั้งจริงเนี่ยผมว่าถ้านักเตะสามารถที่จะเล่นได้ความฟิตถึงแล้วก็ฟอร์มดีเนี่ยก็ไม่ควรจะดองนะครับก็ถือว่าน่าเห็นใจนะสำหรับชาโลบานะครับ ขณะที่ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่ามีหลายทีมในตุรกีที่ต้องการยืมตัวมาลองซาก่อนตลาดซื้อขายจะปิดในวันที่15กันยายนนี้นะครับ นอกจากนี้เบนจาคอบยังรายงานว่าเอเดนอาซาเนี่ยยังไม่มีทีมนะครับและยังตัดสินใจอนาคตไม่ได้เพราะการแขวนสตั๊ดเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแต่การย้ายกลับไปเชลซีไม่ใช่ทางเลือกของเขานะครับเพราะฉะนั้นอาซากับเชลซีเนี่ยนะฮะที่หลายคนหวังว่าเขาจะกลับมานะครับก็ดูแล้วโอกาสเกิดขึ้นยากมากๆนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับโคพาเมอร์ครับว่าจะประสบความสำเร็จกับเชลซีไหมแล้วก็เล่นตำแหน่งตรงไหนดีที่สุดก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเดี๋ยววันนี้เราเจอกันในสิงห์บลูคาเฟ่ครับเวลา 2 ทุ่มนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ